มาบอกบุญต่อมาก่อบุญเพิ่มมาเสริมบุญใหม่จะได้มีโชคก่อนคนมีกุศลก่อนใครก็ขอ
นา คราชสี ตระกูล ฝาคุณ
เจริญสุขเจริญธรรมท่านทั้งหลายเนาะวันนี้
บุญถึง
ก็จะเอาบุญมาฝากเราท่านทั้งหลาย
บาดาล
ที่เราเห็นตรงนี้ก็คือการติดเกล็ดพญานาค
ถวยไทยวายสการ
ฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาบอกบุญเกล็ดพญานาคเนาะบุญหลายสายยาวบุญหมื่นเกล็ด
ผู้บาดนา
สร้างพญานาคราช
มา
ยาว 77 เมตรก็คือปู่
ล้น
อนันตชัยเดชาราชศรีนาคบุรีนะที่วัดป่าบ้านซ่ง
ชน ละทาน
อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารก็สามารถร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธา หมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทย 436-034-4015 พระครูปลัดอธิปฏิภาโณ เจ้าวาดวัด สามัคคีธรรมวัดป่าบ้านซ่งก็สามารถ ร่วมบุญได้ ถ้าใครฟังไม่ทันก็ ดูที่หน้าจอเนาะแล้วก็สามารถติดต่อสอบถามได้ ตาม
นาคราชสีตระกูลบุญญา
ที่อยู่ หน้าจอที่โชว์อยู่ณขณะนี้เนาะ ฉะนั้นก็เอาบุญมาฝากเนาะก็สามารถ
จอมนา คา มหาราชบาทวงศ์
ร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธา
ทรงเกริกฟ้าราชาเย็นยง เอกพระวงศ์ทรงไทยบารมี เอกพระวงศ์ทรงไทยบารมี ธรณีเนตรนี้เป็นพยานขอ ถวายงานใต้บาทบูชา น้อมกายาวันทาเพียงกาบลงใต้ฝ่า พระวงศ์องค์นาคาสีต